ตาปาสาแม่
วันนี้เรามากันที่ All Weather Farm กันอีกแล้วค่ะ เคยลงคลิปไว้เมื่อน่าจะหลายปีที่แล้วอยู่ แต่ว่าอันนี้คือเขาทำใหม่แล้ว แบบกว้างใหญ่ขึ้นตรงนี้กำลังทำอยู่ รอบที่แล้วยังไม่มีรถไฟ แล้วก็ยังไม่มีบ่อน้ำ เดี๋ยวเราจะแบบไปดูบ่อน้ำกันด้วย แต่ตอนนี้เราเล่นทรายกันอยู่จ้า อันนี้ทำอะไรคะ
ก้อนหิน
หา หาอะไรอยู่
หาก้อนหินไป ไป ไปทำเป็นปราสาท
ทำปราสาทเหรอ ไหนปราสาทหนูอยู่ไหน
ปะ พี่ยะ
ไปเอาหินมาทำปราสาท นี่
นี่
เล่นทรายกันใหญ่เลย แล้วร้านเขาก็มีแบบอาหารด้วยนะ กินแบบจริงจังนะคะ ไม่ใช่คาเฟ่แบบจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บนะ อันนี้คือกินจริงจังได้เลยเนี่ย ดูดิ มีปลา มีไก่เป็นตัวๆเลยเนี่ย อาหารก็ราคาแบบคาเฟ่ นี่ สปาเกตตี้ก็สองร้อยกว่าบาท ก็โอเคนะราคา นี่ ดู น่ากิน แล้วก็มีน้ำด้วย เมื่อกี้สั่งน้ำมาสามแก้ว เดี๋ยวรอว่ายน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อย ค่อยกินข้าวกัน นี่ น่าจะใช้เวลานานเลยแหละ ในการเล่นครั้งนี้ เพราะว่าหลายกิจกรรม อันนี้ยังไม่ได้ไปให้อาหารสัตว์เลยนะ พอดีมีเด็กมาทัศนศึกษาก็เลยแบบ เดี๋ยวรอเด็กๆไปกันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปให้อาหารสัตว์กัน ลูกอยากแบบมาดูคาปิบาร่า นี่ สบายไหม
เอาเดี๋ยวรั่วลูก
สบายไหมลูก โอ้โห สบายเลย
จับดีๆนะ
ดู อาเฮีย นี่นานแล้วนะเนี่ย <laughs> มีเด็กมาทัศนศึกษากันด้วยนะ ขึ้นรถไฟกันใหญ่เลย น่ารักมากเลยอ่ะ ของเล่นเยอะมากเลย ของเล่นทรายดูดิ เต็มพื้นเลย นี่ แล้วแต่จะเลือกสรรไม่มีการแย่งกันเลย <laughs> เพราะว่าเยอะมาก โอ้โห กลัวอะไรดูสไลด์แต่สไลเดอร์มันใหญ่มากเลยดูสิ เอายัง เอายัง นี่อะไรอ่ะ น้ำอะไรลูกอีอีไม่เอา เอาลงมาเร็ว ลงมาเลย พี่ยาก็ลงเร็ว เร็ว หนึ่งสองสาม <laughs> นี่เรามาให้อาหารแพะกันค่ะกำละยี่สิบบาทอันนี้ซื้อมาห้ากำ
โอ้ท้องน่าจะท้องหรือเปล่าเนี่ย ตัวนี้น่าจะท้องหรือเปล่าพี่วะ
ท้องเหรอ อุ้ยอุ้ยจริงด้วย
ตัวใหญ่ไปแล้ว
ท้องออกข้างเลยอะดูดิ
ฝั่งนู้นโอ้ดูสิมันขี้เกียจมากเลยสามตัวนั้นน่ะ
แล้วมีลูกแพะด้วยนะ อุ้ย เอาลอดเข้าไปได้แล้วมีกรงไว้ทำอะไร
นี่เขา เขาเขาค่อยๆกิน
นี่นี่
แสดงว่าเขาท้องอยู่แน่นอน
เวลาคนนี้เขาล่ออยู่เดี๋ยวสีดำเนี่ย สีดำสีขาวเนี่ยเขาล่ออยู่เนี่ย
ก็หนูหนูหนูให้เขาเขาไป
วาจาวาจาอย่าดึงนะคะ เดี๋ยวมันบาดมือ อ่านี่ เอาวาจาเอานี่
นี่คุณท้องกินเยอะๆท้อง
เออ แล้วทำไมเขาเขาไปยืนทำไมล่ะคะ สองตัว ยืนหลบอะไร
เนี่ยฝั่งฝั่งนู้นน่ะมันสามตัวนั้นน่ะมันไม่สนใจอะไรเลย นอนอย่างเดียวเลยอ่ะ
นี่มีหมูด้วย แต่เราจะได้เข้าไปว่าหมูอะ
อืม
<laughs> ถ้าเขาไล่ทับเราเนี่ยตายเลยแล้วเนี่ย
บ้า
นั่นมีลูกเขาด้วย ลูกเขาตัวปี๊ดเดียวเองอ่ะ ดูสิ น่ารักมากเลยอ่ะ เป็นแพะที่ดูไม่ค่อยตะกัดตะกามเท่าไหร่ <laughs> ดู อ่ะปีนขึ้นไปนั่งเก้าอี้อีกอะ ดูหมู ตัวบัลเริ่ม ใหญ่มาก หมูตัวเบ้ง นี่เราเข้ามาในในของหมูแล้ว
หมู ไหวมาก
โห ตัวบัลเลอร์เลย นี่ลุกไม่ไหวหรอกมั้งเนี่ย
ดูอยู่เมื่อกี้เขาท้องเขาอ่ะมันล่านี่ไงมันอันนั้นนี่
ใหญ่เกิน
ใหญ่มาก
คือเลย
ดูมีขี้หมูด้วยนะเขาทำขี้หมูอ่ะ
เลย
ดูดิบัลเลอร์เลยอ่ะ โอ้ยตายตายตาย อันไหนหน้าไหนหัวไหนอะไรไม่รู้ไปหมดแล้วเนี่ย เออ อันไหนตา อันไหนปาก อันไหน งง
ตลก
ว่าจะเอาหมูไหม ว้าย อันนี้คือตัวอะไรมันกลัวคนนะเนี่ย ดูดิ กลัวคนอะ ดู เขากลัวคนอะ โอ้ยหนีเลยอะ
วิ่งหนีเลยอ่ะ
ว่าจะไม่เอาไม่เอาไม่แกล้งเขาลูก
หนูไปจ้ะ
โอ้โห เขาบอกมันเป็นพ่อเป็นแม่ แล้วก็เป็นลูก
เขาไม่ได้ทำอะไรเรานี่
โห ไม่ไหว
แต่มันแต่แกล้งเขาได้
โอ้โห
เขาไม่รู้ตัวด้วยนะ
เพลินเลยอุ้ยว่าละเว้ยว่าจะไม่กระโดด หน้ามันกระเพื่อมเลยอะ
ดูดิ เขาสบายเกิน
ตายแล้วดูขาดิ ขาที่แทบจะแบบ
อัดเจ็บอัดเจ็บ
ไม่มีขาแล้วอะ <laughs> อีกนิดเดียวโหช็อตเด็ด โอ้ยเห็นเขาเดินสักทีโอ้โหโอ้โห
มีเซมีเซ
อันนี้คือตัวที่ผอมที่สุดแล้วนะเนี่ย
อุ้มอุ้ม
สองตัวนี่นอนดู
ดูดิ
อูด มองหน้าเลยมาอูดอูดอะไร
<laughs>
จิก ไม่จิกจิกตาด้วยนะตะกี้เนี่ย
แต่ไอตัวใหญ่สุดนี่ โคตรใหญ่เลยอะ
ไม่เคยคิดโอ๊ยนี่ตัวตัวนั้นโผล่มาจากช่อง
น่าจะอาการโลเข้าไป
เออ
ตอนมันเล็กๆมันน่ารักไหม
ก็ก็ตัวอย่างเงี้ยแต่ตัวเล็ก เรามานั่งรถไฟค่ะค่าหัวหกสิบบาทดู โอ้โห เป็นไง ดูมีกงมากนะ ยังไม่มีแดดเลย
มาเดี๋ยวจะให้
ไปเลย
แม่จะได้ส่งแม่
ว้ายฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง
อยากเอา
มาจาชอบเปล่าเออกางให้น้องด้วยกางให้น้องด้วย เออเขามีร่มให้ด้วยนะโอ้โหดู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 
โอ้ยหลบหลบ หลบหลบ
เอ้ยร่มร่มร่ม <laughs> มีดูช่วยดูด้วยนะโอ้ถ้าน้องถือนี่แย่เลย <laughs> ดู อากาศร่มรื่นมากเลย ดูมีกระชงกระเช้าที่แบบว่ากระท่อมดิไม่ใช่กระเช้า เป็นซุ้มๆให้นั่งกินข้าว
สวัสดี
เดี๋ยวลูกลูก
เออ
นี่เอาลงแต่ลูก
เวลา
โอ้ยโอ้ย
มีแพ้อยู่ตรงนี้อีก
เอ้ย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 
แพ้แพ้แพ้
แพ้ มี เปด้วยนะเนี่ยมีเป
โอ้ย
เออสาว
บัว
น้ำพุน้ำพุน้ำพุนี่ พุ เนี่ยมีข้ามสะพานด้วยเนี่ย ไปแล้วจะข้ามสะพานแล้วมีข้ามสะพานด้วยเห็นเปล่า ข้ามสะพานแล้ว ว้าย
เดี๋ยวว่า
สวยจังเลย ข้ามสะพาน <laughs> นี่ที่ว่ายน้ำเล่นเปล่ามาเล่นเปล่า
ไม่เอาอ่ะ
อ้าวไม่เอาเหรอ โอ้ มีแต่คนเขาว่ายน้ำเนี่ย เอาไหม ว้าว ว้าให้เขาบายบายเห็นเปล่า ดูดอกไม้เขาน่ารักระวังล่มป๊าบล่มโอ้โหเฉียดไปหน่อย
โอ้อันนี้ควายหรือเปล่า
นี่โอ้ยมีควายด้วยน่ารักเชียว
ควายด้วย
ควายเหรอ
ดูดิ
อ๋อ
บรรยากาศ
ควาย
โหถ้ามาหน้าหนาวนะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่นี่นี่ใช่กรงควายป่ะ
ไม่เป็น
โอ้หรือเปล่า
กรงแพ้หรือเปล่าลูก <laughs> ดูท่าดิ
โอ้ตัว
ดูกรงมาก
ตัวหนูสั่นไปหมดละ
ลมบังกรุงมากหมดเลย
รถไฟมันกระเด้ง
จะจบแล้วจะจบแล้ว นี่มากินข้าวนี่
หนักกว่านะ
กินข้าวนั่นอะไรนะ
หมูตุ๋นหมูตุ๋นพริกเกลือ
หมูตุ๋น เออลองชิมซิ
เกลือ นี่ผัดไทยกุ้ง
ใกล้หมดแล้ว
นี่ผัดไทยกุ้งนี่
ของยากันนะกิน
เพิ่มมะนาวเพิ่มมะนาวให้ความเปรี้ยว นี่บีบมะนาวเยอะ
เมื่อกี้เรานั่งรถไฟมาแล้วเหรอ
เออสั่งแล้วค่ะหนูกินข้าวก่อนกินข้าวนี่ก่อนหิวอ่ะดูตอนแรกบอกไม่หิวแล้วเนี่ย <laughs>
ๆอย่างเล่นก็ไม่หิว
อร่อยนะ เผ็ดไหมน่าจะเผ็ดเลยเออดูดิพริก พริกเกลือ
ตอนนี้เป็นวะ
เกลือเขาบอก
เดี๋ยวมาลองชิมกัน กินข้าวเสร็จเอาเอาสู้กันแล้วสู้กันแล้ว กินข้าวเสร็จมาให้อาหารแพะต่อสรุปไม่ได้ว่ายน้ำนะคะเพราะว่า
นี่เขากินไวมากเลยดู
มาตั้งแต่สิบโมงตอนนี้จะบ่ายสองแล้วเด็กยังติดพันกับการให้อาหารแพะหมดไปหลายร้อยแล้ว เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาว่ายน้ำอย่างเดียวเพราะว่าลูกสาวดูง่วงแล้ว กลัวจะเหนื่อยเกินแต่อยากพามาว่ายเนี่ย
เขากินอ่ะ
เออแต่ลูกชายก็อยากจะให้แต่อาหารแพะไม่อยากว่ายน้ำอยากให้แต่อาหารแพะ เมื่อกี้เข้าไปมาโอ้โหดูกางเกงเละเทะเสื้อเละเทะไปหมดเลย แพะเขากระโดดใส่ แบบมาขออาหารแต่ว่าน่ารักนะแพะเชื่องนะลูก แพะก็เชื่องอุ้ยฉี่
ไหนอะ
ฉี่ตัวนี้ฉี่อ้าวหนูไม่ไปโอ้โหไปดมฉี่เพื่อนอีกตายแล้ว
ไหนอะ
นั่นน่ะกินฉี่เพื่อนหนู
ไหนอะ
กินฉี่เพื่อนนี่ตัวนี้นี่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 
ไหนอะชี้ให้ดูหน่อย
เนี่ยตัวนี้นี่นี่นี่
ตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่ แพ้นี่ไล่ขวิดกันทั้งวันเลยเดี๋ยวอุ้ย มีเข่าหน่อยไม่ได้ขวิดกันใหญ่เลย ดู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  แพ้เขาไล่กัน